สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ สิบ กันยายนนะครับ วันนี้ก็มาติดตามฟุตบอลที่ น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรื่องของ ทีเด็ดก็จัดมาให้ สองคู่ด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่าง กาดิสเจอกับบาร์เซโลนานะครับ ในศึกลาลิกาสเปนนะครับ ก็เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นการพบกันของสองทีม ทีมหนึ่งเป็นอันดับบ๊วย แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็น ทีมอันดับสองนะครับ ก็ผลงานสวนทางกันมากๆนะครับ กาดิสเจ้าถิ่นเป็นทีมเดียวตอนนี้ที่ยังไม่มีแต้มนะครับ ตลอดสี่เกมที่ผ่านมา ก็แพ้ไปทุกเกมเลยนะครับ แพ้โซเซดัด แพ้โอซาซูน่า แพ้บิลเบา แล้วก็แพ้เซลตาบิโก้นะครับ เสียไปสิบประตูแล้วก็ยังยิงใครไม่ได้นะ ก็จะบอกว่าอาการเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยผลงานดีต่อเนื่องนะครับผมก็ สี่เกมที่ผ่านมา ไม่แพ้ใครแล้วก็เพิ่งจะชนะมาสามเกมติดนะครับ ก็แนวรุกตอนนี้จัดจ้านมากนะครับสามเกมที่ผ่านมายิงไปสิบเอ็ดประตู แล้วก็เสียแค่ลูกเดียวนะครับ ก็ตอนนี้แนวรุกทุกคนวางผลได้หมดนะครับ เล่นกันได้ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาจะมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่นะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ก็จะต้องไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าวันนี้ ไปเยือนกาดิสเป็นงานที่ไม่หนักเลยนะ เพราะว่าเจ้าถิ่นเนี่ยผลงานระส่ำหนักมากอาการค่อนข้างจะสาหัสนะครับ ก็ คิดว่าวันนี้นะครับบาร์ซ่าก็น่าจะยิงถล่มอีกหนึ่งเกมนะเป็นการขู่เสือใต้ก่อนถึงเกมแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ไปเยือนราคาเปิดมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมมองว่าวันนี้ยังน่าเลือกต่อที่ บาร์เซโลนานะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่อ่ากาโชเซอานะครับเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับโตริโน่นะครับ อินเตอร์ออกสตาร์ทปีนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับผมก็ในเกมลีกเนี่ยก็มี อ่า ชนะสามแพ้ไปสองนะครับซึ่งการแพ้สองเนี่ยเป็นการเจอทีมใหญ่หมดเลยนะครับแพ้ลาซิโอ หนึ่งสาม แพ้เอซีมิลาน สองต่อสาม นะครับแล้วก็ล่าสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็โดนบาเยิร์นกดคาบ้าอีก สองศูนย์ ก็ชั่วโมงนี้กำลังเสียศูนย์รวมเหมือนกันนะสำหรับอินเตอร์นะครับเกมนี้เจอโตริโน่ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับเพราะโตริโน่ปีนี้ถือว่าผลงานค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมค่อนข้างจะเล่นกันได้ดีแข็งแกร่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับ ก็ ตอนนี้มีสิบแต้มนะครับจากห้าเกมก็อยู่ในอินเตอร์อีกนะก็วันนี้ต้องบอกว่าไปเยือนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่ายนะเพราะว่าอินเตอร์ก็อาจจะมีห่วงอยู่นะตรงที่เกมกลางสัปดาห์มีแชมเปี้ยนส์ลีกต้องไปเยือนเพลเซน เกมนี้หวังผลมากๆว่าต้องการเก็บสามแต้มให้ได้แล้วก็ยิงให้ได้เยอะๆเพราะว่า เกมแรกแพ้มาแล้วนะครับเกมที่สองถ้าเกิดพลาดอีกก็ถือว่า อาจจะอาการหนักเหมือนกันนะครับก็วันนี้คิดว่าอินเตอร์น่าจะพักตัวหลักไว้ประมาณหนึ่งเลยนะหรือไม่ก็เล่น อ่าแบบเน้นผลนะครับก็เกมนี้จะไม่มีลูกากูที่บาดเจ็บนะครับส่วนแนวรุกน่าจะเป็นเชโก้กับอ่า เลาทาโรมาติเนสที่จะได้ลงเล่นนะครับผมว่าอินเตอร์วันนี้น่าจะเน้นแบบเซฟแรงนะเล่นแบบเน้นผลนะครับก็อาจจะเน้นแค่ขอชนะก็พอนะครับอาจจะชนะไม่ขาดถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยิ่งไปกว่านั้นคือโตริโน่ก็เป็นทีมที่แข็งทีมหนึ่งนะในชั่วโมงนี้คิดว่า โอกาสที่อินเตอร์จะยิงได้เกินราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีน้อยก็คิดว่าวันนี้อย่างน่าเลือกเชียร์ที่ โตริโน่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับ สรุปแล้ววันนี้สองคู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ ทางฝั่งของ บาร์เซโลนาแล้วก็ โตริโน่นะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ